ไม่
พี่มดครับเห็นแฟนๆตากฝนครับ ยืนต่อคิวซื้อตั๋ว วิ่งลงไปครับ ไปขายตั๋วแล้วครับ นี่ครับ เป็นกูสิบสองต้องสตรองครับ
สบายดีเจ้า
มีครับ มีร่มอยู่นี่ครับนี่
ผู้หญิงกับขวดผู้หญิงด้วยครับ
เอาผู้หญิงมาตัวผู้หญิงหน่อย เอาผู้หญิงมาตัวผู้หญิงหน่อย เอาร่มวางเอาร่มวางผู้หญิงมาตัวผู้หญิง
ตกมาเลยครับ
เอาเขาเดินมาผู้หญิงก็เดินมา
ผู้ชายก็เดินมาครับพี่
อ่า
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
เอาตัวไงผู้หญิงก็ตัวผู้หญิง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาตั้งแต่กี่โมงครับ
สี่ใบค่ะเที่ยงค่ะ
อ่าเที่ยงครับ
เที่ยง เที่ยง
เที่ยงครับคุณเด้อครับเด้อ
โอ้โหมาตั้งแต่เที่ยงนะครับ
ลงมาเลยลงมาเลยของเลย
นี่ฝนตกอยู่นะครับ
ได้แล้ว
จับผู้หญิงนะ
แฟนๆตากฝนซื้อตั๋วครับ สวัสดีครับ
ยังหล่อเหมือนเดิม
ฝนตกนานยังเนี่ยครับเนี่ย
พักนึงแล้วค่ะ
พักหนึ่งแล้ว
เปียกหมดเลย
เปียกหมดเลย ไม่กลัวเอาเสื้อมาเปลี่ยนไหมครับเนี่ย
เอามาเปลี่ยนซื้อเมื่อกี้
โอเค เป็นกูสิบสองต้องสตรองครับ
อันนี้อะไร เอาสวยๆยิ้มหน่อยลูกลูกสาวค่ะ
ลูกสาว โอ้โห มาต่อแถวนานยังครับเนี่ย
โอ้ตั้งแต่ ถ้าต่อแถวนี่บ่ายบ่ายโมงค่ะมาเด็ดเที่ยงค่ะ
บ่ายโมง ครับ ฝนตกไม่ได้เตรียมร่มมาเหรอครับ
ไม่ได้เตรียมค่ะรอผู้ชายหล่อกลางให้ค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าไม่มีอ่ะ รอพี่หนักกลางให้ลูกสาวลูกสาวสวย
<laughs> อ๋อ
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยค่ะ
โอ้โห สวยเหมือนคุณแม่เลยนะครับ
ค่ะ บัตรนี้บัตรนี้ได้ไหมจ้า